วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสว่าไหมเธอ
ใช่ วันนี้อากาศดี บรรยากาศน่าเรียนหนังสือมากเลย
ไปไปเรียนหนังสือกันเถอะ
ที่โรงเรียน ทุกวันคือการเรียนรู้และการเติบโต แต่รู้ไหมว่าความสุขในโรงเรียนเริ่มต้นจากอะไร
โอ๊ยปวดฉี่ ห้องน้ำมีไหนเนี่ย
อ๋อ ตรงนู้นไง เราไปห้องน้ำกันเถอะ
ห้องน้ำไม่ใช่ขนาด
แต่ใครจะไม่กล้าเข้า
เอาไปที่อื่นบอ ไปไป
ห้องน้ำที่ไม่สะอาด ไม่น่าใช้ ไม่ใช่แค่ทำให้ไม่สบายใจ แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพของนักเรียนด้วย เพราะสุขะที่ดี ไม่ใช่แค่ความสะอาด แต่มันคือพื้นที่แห่งความสุข และสุขภาพที่ดีของทุกคนในโรงเรียน
ผอคะ ห้องน้ำโรงเรียนของเราสกปรกมากเลยค่ะ
ชักโครกก็ไม่ดีไฟก็ติดติดดับๆค่ะ สีก็ลอกเก่าก็เก่าค่ะ
ไม่มีใครกล้าเข้าห้องน้ำโรงเรียนเราเลยค่ะ
อ่ะถึงเวลาที่โรงเรียนของเราจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะผอจะทำโครงการสุขาดีมีความสุข เพื่อให้พวกเราได้มีห้องน้ำที่ดีได้ใช้นะคะ
เย้
และนี่คือจุดเริ่มต้นของโครงการ สุขาดี มีความสุข โครงการที่เชื่อว่าเด็กทุกคนควรมีพื้นที่ปลอดภัย และสะอาด เพื่อการเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบ เราร่วมมือกันปรับปรุงห้องน้ำ จากพื้นที่ที่เคยทรุดโทรมให้กลายเป็นห้องน้ำที่ทั้งสะอาด ทันสมัย และปลอดภัย ไม่ใช่แค่การทำความสะอาด แต่เราคิดถึงทุกความต้องการของนักเรียน ตั้งแต่แสงสว่าง น้ำที่สะอาด สบู่ล้างมือ ไปจนถึงความสะดวกสบายในการใช้งาน เมื่อห้องน้ำสะอาดและปลอดภัย นักเรียนทุกคนก็มั่นใจ สุขภาพดีขึ้น และมีความสุขกับการมาโรงเรียนในทุกวัน
ว้าว
ห้องน้ำน่าใช้จังเลย ว้าว ห้องน้ำสะอาดมากๆเลย
ไปเรามาใช้ห้องน้ำกันเถอะ
ปะ
อ่าสบายตัว ห้องน้ำที่โรงเรียนเราน่าใช้สุดๆเลย เย้ ห้องน้ำน่าใช้ใครๆก็อยากเข้าว่าไหม
สุขาที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาด แต่คือพื้นที่ที่ช่วยส่งเสริมสุขอนามัย ความมั่นใจ และพลังงานดีๆในการเรียนรู้ สุขาดี มีความสุข เพราะความใส่ใจเล็กๆ สามารถสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้ทุกวัน
สุขาดีมีความสุข ไม่ใช่แค่การปรับปรุงห้องน้ำแต่คือการสร้างสุขภาพและความสุขให้กับผู้คนในโรงเรียน ห้องน้ำสะอาดจะช่วยเสริมสร้างลักษณะนิสัย สุขอนามัย เพิ่มความมั่นใจและความสะดวกสบาย การเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของนักเรียนและคุณครู มาร่วมกันพัฒนาห้องน้ำให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขในทุกวันนะคะ